ตอนนี้ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าตัวผมเองเป็นนักเตะของเอเวอร์ตันซึ่งผมแฮปปี้มากๆและก็รอการลงสนามไม่ไหวแล้วที่นี่คือสโมสรที่ยอดเยี่ยมผมต้องการช่วยทีมทำอันดับให้สูงขึ้นด้วยคุณภาพในการเล่นฟุตบอลของผมและผมได้พบกับแฟรงค์แลมพาร์ดเรามีแนวคิดเดียวกันในเรื่องของฟุตบอลเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อการตัดสินใจของผมดังนั้นผมจึงคิดว่าผมอยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้วที่ได้เลือกมาที่นี่ สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องยุติฝันร้ายที่ผีแดงสู่แสงสว่างแห่งยุคใหม่กับทอฟฟี่ดอนนี่ ฟานเดอเบ็ค คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์แรกของดอนนี่ ฟานเดอเบ็คในวันเปิดตัวกับสโมสรใหม่อย่างเอเวอร์ตันแน่นอนครับว่าเขามีความรู้สึกอึดอัดใจมันอย่างมากที่ต้องอดทนอยู่ในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ที่เขาต้องถูกจองจำจนขังลืมจากกุนซือของแมนยูไนเต็ดคนแล้วคนเล่าไม่ว่าจะเป็นในยุคของโอเล่กูน่าโซชายุคคาริกขัดตาทัพหรือแม้กระทั่งในยุคของราฟ รังนิกกุนซือคนปัจจุบันฟานเดอเบ็คเองก็ยังถูกนั่งเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมแถมบางเกมเขาก็เป็นคนรับบทส่งเสื้อให้กับนักเตะสำรองลงสนามอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้กับเธอแล้วจริงๆย้อนกลับไปนะครับนับตั้งแต่ที่ฟานเดอเบ็คย้ายเข้ามาสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว39ล้านยูโรในตลาดซัมเมอร์ปี 2020 เขาเพิ่งได้รับโอกาสในการลงสนามไปเพียงแค่ 1,836 นาทีเท่านั้น โดยได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ 19 นัดจาก 50 นัดทุกรายการที่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แถมในเกมที่เขาลงสนามครบนัดที่ 50 ให้กับแมนยูนั้นทางฝ่ายมีเดียของสโมสรยังไปโพสต์แสดงความยินดีที่เขาลงสนามครบ 50 นัดอีกด้วยเหตุการณ์นี้ถูกวิจารณ์หนักมากเพราะเหมือนเป็นการไปล้อเลียนและก็ซ้ำเติมดอนนี่ ฟานเดอเบ็คมากกว่าเพราะว่า 31 นัดที่เขาลงมาในฐานะตัวสำรองบางเกมฟานเดอเบ็คมีโอกาสไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำไปซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องน่ายินดีอะไรซะเลย สำหรับฟานเดอเบ็คนะครับในวันที่เขาได้รับโอกาสในการลงสนามเขาเต็มที่ทุกนัดทุกนาทีฟานเดอเบ็คยิงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งหมด 2 ประตูแล้วก็ทำอีก 2 แอสซิสต์ซึ่งโอเคแหละครับว่าตัวเลขมันอาจจะดูน้อยนิดแต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับโอกาสในการลงสนามของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่ามันสมเหตุสมผลแล้วนะครับเพราะว่าฟานเดอเบ็คแทบจะไม่ได้ลงสนามปรับตัวกับทีมชุดใหญ่เลยเกมที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็มีแค่เกมบอลถ้วยต่างๆซึ่งทีมก็ไม่ได้เน้นส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามอยู่แล้ว สถานการณ์ที่แมนยูไนเต็ดของฟานเดอเบ็คนะครับก็เรียกได้ว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากจริงๆครับเพราะบ่อยครั้งมากๆที่เราได้เห็นกล้องจับภาพไปที่สีหน้าเศร้าๆของฟานเดอเบ็คครั้งแล้วครั้งเล่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเพราะฝันร้ายของฟานเดอเบ็คที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้จบลงไปสักที ฟานเดอเบ็คได้รับไฟเขียวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยเขาออกมาอยู่กับสโมสรใหม่อย่างเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวไปจนจบฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ฟานเดอเบ็คหวังเอาไว้ตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาณเวลานั้นนะครับฟานเดอเบ็คจ่อย้ายมาร่วมทีมเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวแล้วแต่สุดท้ายความหวังของฟานเดอเบ็คต้องพังทลายลงไปเพราะว่าทางบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ยอมปล่อยเขาออกมา มาถึงในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กูดิสันพาร์ค ราฟาเอล เบนิเตสโดนปลดออกจากตำแหน่ง เอเวอร์ตันได้ตัวกุนซือคนใหม่เป็นแฟรงค์แลมพาร์ด ซึ่งก็เป็นแลมพาร์ดนั่นเองครับ ที่ได้ request กับทางบอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันให้ดึงตัวฟานเดอร์เบกมาร่วมทีม นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เอเวอร์ตันต้องยอมจ่ายค่ายืมตัว และยอมจ่ายค่าเหนื่อยกว่า 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของฟานเดอร์เบกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้ฟานเดอร์เบกนะครับได้รับการปล่อยตัวออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันที ฟานเดอร์เบกกำลังจะได้ลงเล่นฟุตบอลอย่างมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเอเวอร์ตันในยุคใหม่ของแฟรงค์แลมพาร์ดมีการเสริมทัพที่น่าสนใจมากๆ ในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา เพราะนอกจากฟานเดอร์เบกแล้ว เอเวอร์ตันยังได้นักเตะฝีเท้าดีอย่างเดเล่อัลลี่มาจากสเปอร์ อันวาเอลกาซี่มาจากแอสตันวิลล่าอีกด้วย นอกจากนี้นะครับเอเวอร์ตันชุดนี้ก็ยังมีตัวผู้เล่นฝีเท้าดีอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน ริชาริสัน อันลัน อับดุลไลดูคูเร่ และนักเตะอีกหลายๆ คนที่คอยร่วมประสานงานกับฟานเดอร์เบกอีก เอเวอร์ตันนะครับอาจจะไม่ใช่สโมสรใหญ่เหมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างน้อยๆ การย้ายมาเล่นกับเอเวอร์ตันก็น่าจะทำให้ฟานเดอร์เบกมีโอกาสลงเล่นมากกว่าเดิมแน่นอน ในฤดูกาลนี้ครับฟานเดอร์เบกเพิ่งได้รับโอกาสในการลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 68 นาทีเท่านั้น เผลอๆนะครับว่าการย้ายไปเอเวอร์ตันในครั้งนี้ฟานเดอร์เบกอาจจะได้ลงเล่นมากกว่าที่เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดทั้งฤดูกาลนี้ตั้งแต่เกมแรกเลยก็เป็นได้สำหรับเกมต่อไปนะครับในพรีเมียร์ลีกของเอเวอร์ตันนั่นก็คือเกมที่พวกเขาจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์ค จากนี้นะครับเราต้องมารอดูกันแล้วครับว่าฟานเดอร์เบกจะทำได้ดีขนาดไหน และจะมาช่วยกู้วิกฤตของเอเวอร์ตันได้หรือไม่ คุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกับดีลของฟานเดอร์เบกสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวยุติฝันร้ายที่ผีแดง สู่แสงสว่างแห่งยุคใหม่กับทอฟฟี่ ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกวันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ